เทรดตามโค้ชยังไงให้ได้ประสบการณ์เหมือนกับคุณเทรดเอง สวัสดีครับ ผมโค้ช 2T แล้วอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ผมจะต้องไปเข้ากรมทหารแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับผมมีโปรเจกต์มานำเสนอนะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่ผมเนี่ยตั้งใจทำมากๆเลยนะครับ โปรเจกต์นั้นก็คือ Live Trade เองครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มันไม่ใช่การ Live Trade ธรรมดานะครับ ทุกท่านนะครับจะได้รับประสบการณ์เหมือนกับทุกท่านเนี่ยเทรดเองเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะบอกทุกแผนทุกการวิเคราะห์ในแต่ละออเดอร์นะครับ แล้วระหว่างรอออเดอร์ผมจะสอนการวิเคราะห์ไปในตัวด้วย และที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่อยู่กับผมจนถึงสิ้นเดือนตุลาคม ผมจะเปิดคอร์สสอนทุกเทคนิคในการเทรดที่ผมเทรดมาในไลฟ์เพื่อให้พี่ๆนะครับมี skill ตรงนี้ติดตัวเอาไว้เทรดเวลาผมไม่อยู่ด้วยครับ แล้วทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ อยู่ในราคาเพียง 500 บาทต่อเดือนเท่านั้นครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนใจลงทะเบียนตอนนี้เลยนะครับ ท่านจะได้รับวันฟรีนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมเลยนะครับ แล้วจ่ายอีกทีเนี่ยนู่นเลยสิ้นเดือนกันยานะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถแอดไลน์ผมด้านบนนะครับ และทัก inbox มาได้เลยครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ